วันนี้เรา มาเที่ยวที่บ้านหลากสีอีกแล้วนะคะ คนเยอะมาก อากาศดีมากเลยวันนี้ คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเรือที่เขาจะลงเรือกันนะคะ นั่งเรือเที่ยว นี่ก็จะเป็นเรือที่เขาจะนั่งเที่ยวกันนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คนเยอะมากวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย อากาศดีมากวันนี้ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ มีคนเขากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะในเรือ เรียงแถวกันขึ้นเรือละ คนเยอะมาก อันนี้คนรอขึ้นเรือกันนะคะ